น้องพ้อมมาไหนโอ้โหน้องพ่อมาไหนเนี่ยน้องพร้อมมาไหนเนี่ยโอ้โหน้องพร้อมมาไหนรอตาด้วยไปจูงมือตาไปไปจูงมือตา,าโอ้ลงลงน้ำนะฮะร,ระวังโต <laughs> ระวังตกนะระวังตกนะวันตกลงนาเลยนะเดี๋ยวตกวันเดี๋ยวตกเดี๋ยวเบาๆแม่ตามไม่ทันวันเอะบอกว่าช้าๆระวังระวังระวัง <t ries> อ้วนวันไหนวันเนี้ยอ้ยวันนั่งชิงช้าไหมวันนั่งชิงช้าไหมเอานั่งเลย,อเ,ลยเอานั่งเลยหนูนั่งไปจุงมือตาไปจุงมือตามาไปอไปจุงมือตามะเราพาพาอ้วนกับคุณตาคุณยายมาคาเฟ่นะคะ คุณตาก,กับคุณยายเข้าเลยคาเฟ่น,นะคะแล้วก็คุณพ่อน้องพร้อมนะคะนี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศช่วงยามเย็นนี่เป็นเวลาทุ่มหนึ่งนะนี่เป็นเวลาทุ่มหนึง่งสวยงามบรรยากาศดีมากดีมากเพราะว่ามาช่วงนี้จะแบบไม่ร้อนะไปเลยไปเลยมีชิงช้าด้วยนี่นี่ เนี่ยสิงชาเอาให้ตาอุ้มให,ให้ตาอุ้มนั่งาองนั่นไปเลยคุณเรื่องอะเดี๋ยวคนะุณแม่จะพาดูบรรยากาศนะคะมันไม่ยอมนั่งหรอกอพร้อมนั่งเปนี่นั่งเปนี่เอเอเอเ,อเอนี่ เออเด้อโอ้โหใครวะน่ะลงเยอะยุ้งเรามาแล้ว ชมวิวทิวทัศน์างามเลยวันหนูเดินเดินระวังเครกอ่ะเครกอ่ะเห็นไหมคือให้แม่นั่งยินค่ะยุ้มีรึมีอยู่มีอเลยบอกปบายบายบ๊ายบาย สวยไหมนะ <Nä. S 1> สวยไหมดีนะสวยสวยนีย้ตาบอกสวยไปไหนิดท้ดมออไปไหนอะไปไหนอะเมั่ก,กเ็เ,กเล่น,น,เ,นเล่นไปงั้นแหละอืม <c oughs> <c oughs> ไอ้ในคอไอ้ป้วนน้องอยู่ไหน